สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกจ๋าทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาแม่ครูจะพาลูกๆมาดูหวยรัฐบาลนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางนะคะลูก เป็นหวยคำนวณนะคะ หวยคำนวณงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ เอ่อ หนึ่งพฤศจิกาใช่ไหม
หนึ่งพฤศจิกา
ค่ะ
สี่หกครับแม่ครู
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะ
เอ้ยหกสี่ไม่ใช่สี่หก
หกสี่ หนึ่ง นะคะ มาดูกันนะคะลูกจ๋าว่าหวยคำนวณของแม่ครูงวดนี้จะมีตัวไหนบ้างแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็หวยคำนวณนะคะสำหรับหวยคำนวณของแม่ครูนะคะ พูดถึงก็งวดที่แล้วก็แปดสามนะคะ ก็เข้านะคะถ้าใครที่สงสัยว่าหวยคำนวณของแม่ครูนี่เข้าจริงๆหรือเปล่า ไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะลูกปีนี้นะคะพลาดแค่สามครั้งนะคะสามสี่สามครั้งนะคะ นอกนั้นก็เข้าหมดนะคะเข้าหมดทุกๆเอ่อทุกๆครั้งที่คำนวณแล้วก็ทุกๆครั้งที่ เอ่อเป็นแนวทางของหวยรัฐบาล ไม่พลาดจะพลาดไม่เกินสามครั้งนะคะของปีนี้ก็ลองดูว่าอีกแค่หนึ่งเดือนนะคะก็จะสิ้นปีแล้วว่าหวยคำนวณนี้จะพลาดกี่ครั้งนะคะแต่ว่า เมื่องวดที่แล้วนะแม่ครูเขียนให้ก็คือหวยคำนวณฟันที่แปดสามนะคะแปดสามก็มานะคะแปดสามก็มานะคะหวยตัวเดิมแต่ว่าก็มาจริงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเรามาดูกันว่าหวยคำนวณของแม่ครูนี้จะเป็นตัวไหนนะคะซึ่งแม่ครูก็จะขอบอกงานก่อนนะคะของย่าช่อฟ้านะคะอย่าลืมนะคะในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะลูกจ๋า เราจะทำพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลแล้วก็บวงสรวงย่าตะเคียนกันนะคะ ซึ่งขอเท้าความของย่าช่อฟ้าก่อนเนาะก่อนที่เราจะมาดูหวยคำนวณกันนะคะ ก็คือแม่ครูจะตั้งศาลให้กับปู่ช้างนะคะซึ่งเป็นภูมิเจ้าที่ภูมิเจ้าป่าที่ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ณสถานที่ตรงนั้นนะคะถามว่าทำไมแม่ครูถึงต้องตั้งศาลขึ้นมานะคะศาลองค์พ่อปู่ช้างขึ้นมาเพราะว่า ในในการที่เราได้โชคทุกๆครั้งนะคะเราก็ ในในในประเพณีไทยเนาะของเราเนาะก็จะต้องกราบไหว้เจ้าที่เป็นหลักแต่ว่าที่ตรงนั้นไม่มีศาล พอไม่มีศาลแล้วเวลาเราทำอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราทำถูกบ้างพลาดบ้างผิดบ้างประการใดนะคะ การที่เรามีศาลเราก็จะได้ขอขมาพ่อปู่ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาขอขมาภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีทุกๆครั้งก่อนที่เราจะทำพิธีกรรม แม่เลยได้ตั้งศาลนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะกราบไหว้และขอขมาเผื่อเราจะมีโชคต่อๆไปอาจจะต้องได้ใช้เสียงใช้นางรำต่อๆไปก็อาจจะจะต้องมีอะไรที่มันเสียงดังก็อาจจะได้ขอขมาก็อาจจะง่ายขึ้นเมื่อเราผิดพลาดอะไรไปเราก็จะขอขมาแล้วก็จะทำที่ตรงนั้นให้เป็นจิตจลักษณะได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหวยคำนวณกันเลยค่ะว่าหวยคำนวณวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูหวยคำนวณกับแม่ครูกันเลยนะครับ นี่นะครับ
นะคะ แม่ครูก็หวยคำนวณงวดนี้นะคะ แม่ครูก็ได้เอ่อ จับตัวเลขของดวงดาวมาแล้วนะคะลูก นี่คือดวงดาวที่เราจับมาที่จะออกในวันที่หนึ่งนะคะ
นี่นะครับ
ในวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสี่ ก็คือพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ครูนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่ทำให้นี้เป็นแนวทางนะคะ ลูกจ๋าเผื่อลูกชอบ ก็ไปหยิบจับนะคะ ซื้อกันนะคะ นะคะ จับออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีตัวเลขที่อยู่ในหลักนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เราคำนวณออกมานะคะ ว่าจะเป็นตัวที่คู่กันเป็นตัวไหนนะคะ ก็คือจะมาในทางแบบนี้นะคะ ลูกจ๋า ที่จับออกมาแล้วก็จะมีห้ามีสองมีสามมีแปดมีสามมีหนึ่งมีเก้ามีเจ็ดนะคะ งวดนี้นะคะ ก็จะมีในลักษณะประมาณนี้นะคะ ลูกจ๋าสำหรับแม่ครูนะคะ หวยของแม่ครูนี้จะไม่ไขว้นะคะลูก
ไม่ไขว้ไม่ทะแยงใช่ไหมครับแม่ครู
ไม่ทะแยงใช่ค่ะ เราจะซื้อกันอย่างนี้นะคะ
นี่นะครับ
จะอย่างนี้นะคะ ถ้าจับคู่ก็จะจับแบบนี้ จะไม่จับแบบนี้นะคะ
นี่ครับ
ลูก เราจะจับกันอย่างนี้ก็สิบประตูนะคะ สำหรับแม่ครูนะคะ งวดนี้แม่ครูฟันอะไรคะนะคะ แม่ครูฟันอะไรคะ แม่ครูก็ฟัน ฟันสามนะคะ
อย่าลืมเด้อแปดสามก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ
แม่ครูฟันสามนะคะ เพราะว่าชอบสามนะคะ
แม่ครูฟันสามนะครับ
ค่ะ แล้วแม่ครูคิดว่าเลขเนี่ยจะออกตัวไหนที่แม่ครูชอบนะคะ แม่ครูอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ
นี่นะครับคือตัวตัวที่แม่ครูชอบนะครับตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะตัวที่แม่ครูชอบนะคะ ตัวที่แม่ครูชอบนะคะ ลูกจ๋า หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่แน่นะ นะคะ มาแล้วมาอีกได้ มาล่างบ่อยอาจจะมาบนก็ได้นะคะ
อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี เจ็ดจะติดตลอดนะครับใช่ไหมแม่ครู
ใช่ค่ะ เจ็ดจะติดตลอดค่ะ แต่งวดนี้ก็ ก็เนี่ยประมาณนี้นะคะ ลูกจ๋า ที่ตัวเลขที่ชอบนะคะ ตัวเลขที่ชอบนะคะ ก็จะเป็น อาจจะเป็นตัวนี้มา หรือตัวนี้มาดีหรือเปล่า หรือว่าจะมาอย่างนี้ดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆเจ็ดมาทั้งหมด เจ็ดมาทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะคะ ยี่สิบ ครั้งของปีนี้นะคะ ไม่มาแค่ครั้งเดียวเองนะคะ เจ็ดนะคะ นอกนั้นติดเจ็ดหมด แต่คิดว่าเจ็ดอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้นะ
ใช่นะครับ
อาจจะเป็นหลักนี้ก็ได้นะ หน่วยสิบร้อยใช่ไหม อาจจะเจ็ดอาจจะมาในหลักนี้ก็ได้นะ
เพราะเพราะว่า เพราะว่าปีนี้เกียรติมาบ่อยเนาะแม่ครู
ใช่ค่ะ เจ็ดมาแรงมากนะคะ เป็นปีของนาคราชนะคะ นาคราชปีนี้นาคราชแรงมากๆ ถ้าใครบนบานศาลกล่าวกับนาคราชนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จดีนักแลของปีนี้นะคะ เพราะเป็นปีพิเศษนะคะ
นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นละเจ็ดก็เลยมาบ่อย เจ็ดกับเก้านี่จะมาบ่อยมากๆนะคะ
อย่าลืมสแคปหน้าจอนะครับ
ค่ะ นี่คือหวยคำนวณนะคะ หวยคำนวณ แล้วสองตัวแม่ครูชอบตัวไหนคะ แม่ครูแบบจับให้หน่อยสิ สองตัวชอบตัวไหน สองตัวแม่ครูชอบตัวนี้นะคะ
นี่นะครับสองตัวที่แม่ครูชอบนะครับ
ค่ะ คือชอบส่วนตัว นี่คือบอกไว้ก่อนนะคะ ลูกจ๋าว่าชอบในส่วนตัวเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ แต่ก็ฟันสามค่ะ เพราะว่าคิดว่าสามน่าจะมา เพราะว่าสามมีสองกำลังหลักนะคะ สามมีสองกำลังหลัก แต่ว่าในในความในความคิดที่ชอบก็ก็ชอบประมาณนี้ค่ะ ชอบประมาณนี้ หรือว่าจะมาอย่างนี้บอกนะคะ ถ้าเจ็ดมาบ่อยๆล่ะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะนะคะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะ ลูกจ๋าเอาไปซื้อดูเนาะ แต่ว่าถามว่าซื้อแล้วมันจะถูกไหมล่ะคะแม่ก็ทุกงวดนะคะ ลูกจ๋าไม่ไม่อวดสรรพคุณนะคะ เพราะว่าถูกแทบถูกทุกงวด ออกทุกงวดนะคะ
คือ คือจับต้องต้องจับเอาที่แปดหลักนี่ใช่ไหมแม่ครู
ใช่ค่ะ ก็คือเนี่ยห้าสองเงี้ยสามหนึ่งอย่างเงี้ยเก้าเจ็ด
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ก็แล้ว
สามแปดหรือว่าจะเป็นแปดเจ็ดสามเก้าสองหนึ่งห้าสามแค่นี้เองค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ
คือจะไม่ต้องไขว้กันนะคะ ซื้ออย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ใช่ห้าสองอย่างเงี้ยสองสามสามแปดอย่างเงี้ยสามหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดอย่างเงี้ยสามเก้าสองหนึ่ง
นี่ครับแค่แปดหลักนี่นะครับ จะจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมแม่ครู
สามห้าสาม ใช่ใช่มันจะเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่มันก็ออกทุกๆครั้งอะออกทุกๆครั้งออกมาอย่างเงี้ยทำมาอย่างนี้มาห้าปีแล้วนะคะ
นี่นะครับ นี่นะครับ
ไม่ใช่เพิ่งมาทำเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็คำนวณมาก็สี่ห้าปีแล้วก็สี่ห้าปีนี้ก็ก็เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ ไม่เคยหลุดนะ ไม่เคยหลุดจริงๆ แล้วเขาก็เข้าตลอด เขาเป็นอะไรที่เชื่อถือได้นะคะ เพราะว่าเขามาทุกงวด ถ้าใครติดตามหวยคำนวณแม่ครูแล้วจะรู้ว่าหวยคำนวณแม่ครูนี้แม่นยำมากนะคะ เพราะว่าหลุดน้อยมาก อาจจะเป็นตัวเลขที่มากตั้งสิบประตู แต่สิบประตูนี้คือชัวร์บางครั้งมาทั้งบนและล่างนะคะ บอกไว้ก่อนนะ บางครั้งนี่มาทั้งบนและล่างด้วยด้วยซ้ำไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกจ๋าสำหรับคนที่ชอบเนาะแล้วก็ให้เอาไปเสี่ยงกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้แม่ครูด้วยกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ครูนะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปแล้วแม่ครูก็จะได้ทำคลิปดีๆ ให้กับลูกจ๋าได้ดูกันต่อไปนะคะ อาจจะมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับนางตะเคียนเยอะแม่ครูบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าแม่ครูเนี่ยอยู่กับนางตะเคียนจริงๆนะคะ คือแม่ครูไม่ไม่ค่อยจะทำพิธีกรรมอย่างอื่นนะคะ นอกจากนางตะเคียนแล้วแม่ครูก็จะไม่ค่อยไปทำพิธีกรรมอะไรที่มันออกไปนอกเหนือจากนั้น เพราะว่าอาจจะเป็นคลิปทำบุญบ้าง แต่ว่านางตะเคียนนี้จะมีตลอดนะคะสำหรับเลขมงคลแม่ครูก็ทำทุกวันนะคะ ลูกจ๋าทำทุกๆวัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามแม่ครูไว้นะคะ และจะไม่พลาดอะไรดีๆ ที่เราจะได้ไปดูแล้วก็ไปเห็นด้วยกันสำหรับวันนี้แม่ครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ